และนี่คือหนึ่งเหตุผลสำคัญที่คุณต้องทำประกันสุขภาพเดี๋ยวนี้ หลายคนนะคะ มาถามพี่ดาวมากเลยว่าตอนนี้บริษัทประกันที่พี่ดาวขายอยู่เนี่ยมีประกันสุขภาพเกี่ยวกับโควิด -19 หรือเปล่านะคะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ดีใจด้วยกับทุกๆคนที่ถือกรมธรรม์ประกันสุขภาพ ของบริษัทอาริอันส์อยุธยานะคะ เพราะว่าเราคุ้มครองทุกเรื่องทุกโรคของคุณอยู่แล้วนะคะ หากคุณเป็นคนที่ถือกรมธรรม์อยู่แล้ว แต่ปัจจุบันค่ะบอกเลยว่าใครที่ถือกรมธรรม์ที่มีประกันสุขภาพแบบแยกค่าใช้จ่าย เดี๋ยวนี้ประกันสุขภาพแบบแยกค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ครอบคลุมแล้วก็คุ้มครองพวกเราทุกคนแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะพี่ดาวมีประกันสุขภาพดีๆนะคะ ซึ่งเป็นประกันสุขภาพยอดฮิตในปัจจุบันนี้เลยก็คือ ประกันสุขภาพเหมาจ่ายอัลตร้าค่ะ ซึ่งบริษัทนะคะเพิ่มความคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่จ่ายตามจริงตั้งแต่วงเงิน 3 ล้านบาท จนถึง 15 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ แล้วเป็นยังไงเนี่ยล่ะคะ คือคำว่าประกันเหมาจ่ายเนี่ยก็หมายความว่าค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าเคมีบำบัด ล้างไตฉายแสงอะไรก็แล้วแต่พวกนี้จ่ายตามจริงทั้งหมดวงเงินนะคะ ต่อปี ถึง 15 ล้านบาทแล้วที่สำคัญนะคะ มันยังคุ้มครองเราไปจนถึงอายุ 90 เพราะอะไรอะคะ เพราะว่าประกันสุขภาพเนี่ยเราต้องดูแลไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นการที่ถือประกันสุขภาพแบบยาวๆ จะให้ความคุ้มครองและความคุ้มค่ากับชีวิตของเรามากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ นอกเหนือจากนั้น มีค่าวัคซีนนะคะ สูงสุดถึง 5,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวนะคะ ตัดสินใจซื้อประกันสุขภาพสักหนึ่งฉบับอย่างน้อยให้กับตัวท่านเองและที่สำคัญต้องเป็นประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามจริงด้วยนะคะ เพราะสุขภาพเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลตลอดชีวิต และการที่เรามีสุขภาพดีนั่นหมายความว่าเราจะสามารถอยู่นานๆ เพื่อมีความสุขกับคนที่เรารัก เพื่อมีความสุขกับคนในครอบครัวของเราได้ ฝากประกันสุขภาพปลดล็อกอัลตร้าอาริอันส์อยุธยาประกันชีวิตไว้ด้วยนะคะ